นาละเวที่พบกับผู้ดับุญด้วว่าเราควายตากสอทีนาเขเลยดับบุเวทีเปิดเทอมือนางย้นเจียบหอเาตากสอต่ไหนไงที่นเวด้เลยเจอในนิวส์ตากสอเอาเวกลวเราตังสอคู่โตเทวดาเลยสุดเช้าชาวบ้านโวยผู้เข้าร่วมเทศกาลแลกคู่นอนส่งเสียงครางจนนวกหูทั้งหมู่บ้านเอาเวนีไม่เวได้ตากสคู่โต นอตะลุสุชชาวเนเมตตาลิตะกโลละนอลุพุธคาเทวดาปัสสโมภูภูติธุปาทนี่บัวกุบกจวาระเทเวนอบ่มีโคตะเล่กะเล่มมาเวดาตารัตตะเกลตะคาตารัตตะเกลตะคานี่มีเวดาปาชโชตเล่โลสัพมาชโตเล่โลตะวะตารัตตะเกลเล่มมาวดาเล่สโวตประดาภูเทวดาโตก็ทรูโตก็โสก็ละอะโคตดีเทเวปัสสโมภูผู้ละอุเพติติบากกุบกจวาดุ้มมานี่ลอ ดาวซอกกวยละอดาเผาคีจีเตอร์น no no <owego> no ุ้ยคีโตคีจีแยแพมึนนาขอคุยนาริแพพุกุยนี่ลอเราเพชชื่อเราภายนะเซิงตอคันนี่นะลิตีชลุยชินุ้ยบ่นี่เราจู่พบตึกเลดิตีชินารีเราจู่พบตึกลอฟพอร์มึนนี่ลอตานีบิอุจีเราบ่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 ตานะแต่เกิดออเมียเมียวอ้าวลอดาวซอนนี่กวยเวตัดที่ใจเจวะนะเพชที่ชีบ่บ่บ่นี่ เราต้อง no? ่ปลาปลาโซ่เวด้าเจวด้ากว่าเลือดโปรเจกกว่าลาเอ็ดโดเวด้าตาชอตเลมมาชอตเลวะอาตเตเรตากเล่กอลว้าโกได้แล้วสวิงกิ้งเนาะอาตเเรตากล่ค่ะเวดาตาตเตากล่คานีนเดอบ้าตาเลมมาเวด้าเลือดสวอแลอเมือขึ้เลตาบตาบัวตะเพือปูเลกเอกลีเจวดาเนาะดตเเรตากล่คานีนมีเวดาบ้าตามาเวด้าต่นี่บ้าต่นี่อ่ความเยนี่จะบลอมออ นอแล้วก็บุญิดูเจ้าหน้าป่ามาได้เลยตาชอตะเลมมาชอตะเลวหาตาเรตักเลตดไขนีเมตาเรตักเลตดขาแล้วมีหู้เจ้าไม่ได้บ้าศาสนานกี้ดึกเกท้าไม่ได้ตาคูดมีตาตาตะมือเลือบว่าสโวโพติภาพบาตินหนออาโวบ้ามดึกคนต่เล่ตาเลือบว่าสโวโพตินหนอนี่ยตาใจใจเนี่ยตาเป้่าตะมือบาหนออยู่ก็ได้เลยอนุรักษ์นิยมกว่างยนเลย อ่าอุบวยได้จังโม่ปาอะตะเนลอตะโกตะโกคล่าตะดีอีดิบาเนตะดีบ้าหรือเอคลิคอนักีอุหลุปากยอกคอนักีอุหลุก็ยอกคอนักีอุหลุตะดีนี่ลออะคอมยอนี่อ่าปะทินพานี่ไม่มีเลือทําไม่มีเลือปัลลาบุทุบายวันน่ะไม่ปัลลชิกาตะบูตาบาตะตะโคขิปะนี่กล่าลอลออะกูตะระปะดีอีทิธพาสิโกอุมูดาชิกาดอลอะโตตะจัยนี่ตะเบ้าตะมื้อบ่า นอต้ากิตากลนีเดอเทเวดามีมาชิววดากจูดูโอ้กจุดูเดอบาบาปาตีนี่เดออจจะเอตาจิบาบ้าสันตากีเทเวดาผัวเดตาทำไแต่เลจมโนบาเลปปารตกากสุกบตระมาเทเวนนอมีตัวเวดาละโฟกวาที่ยาบานนอต้าแต่เมืจ้าพงจำมาบาดใจได้มีตุยมาแหวตุ้นสิคิดที่ตาเป้าพี่วเถ้อโกกัลุล่าเทวดานอก็ตัสุก็ตัดอยอยู่ตาโซกุเได้ใจเทเวดานอ เจเ,เวดาสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านหัวอนุรักษ์นิยมที่สุดจะทนกับเสียงครังอันดังสนั่นหวั่นไหวขณะมีพวกเขามีเพศสัมพันธ์กันเนาะเจเวด้าปฏิาที่พระตูเวนี่บ่าเนาะเลิกว่าประตูวพผู้เลาเพลนี่หมอตูเวดา้นมา,มนานี่บ่าเลิกว่าเมตตนาสตินไว้นี้เลยมาตระไตักเหล่าใครนี่นอกก,กก็ลูกโกกัล้อกเหรอเวดาก็ดูกระนอก็จาระมาเทเวด้ดาอุบล่นนี้ อ่าตะเรตะกฤตคันนี่โกเวดามีแล้วก็ระวะกรณีสวิงอะธอนเหรอเลิร์นนี่คิโรคิเคเยนี่ปัตตมาวิดาเพนนุยอปูกุ้งเทวดาลุวิธเพลอร์เลิร์นอังกฤษอะโคเนวิธบล็อกของตะเลอะลิงเก็ตว่าละโอเลยอยู่เคทที่ไว้ชมแบบตึกนะฮูบาวิธเพลอร์เหรอเทวดาวิธเพลอร์วิอะลิงเก็ตนี่ดิโอเวดาตะกุติจีรตะเดลอนดอนบาร์เทเวว่าละอนนึงเหรอโกเวดาอ่าเลตา อ่าชอดเลพูชอดเลพมาตบลองยในกูลากะตะกระโทญเนาะปะละเฮดบลองยในบ่อะกูตัตตอนี่ดะเตเวดาปวันต้องเรียกกะตะโทญอู้อานี่นี่ปวันสบอตะพลิในอะโนวีดิปวันสบอตะพลิในอะโนวีดิบะโอตัตตเทพว่าคุยกันอวิดาสู่ควอกกันคุยชี้ดอนุ้ยกะลอเอออะกูตัตตอนี่แท้ปวันระบีละอเลเนาะบ้าโจกกุกลุกกุกลอนี่ดะอานี่นี่สบอดอตะพลิปวันเนาะกิยะเทเวดา คุณอนนีตั้งซ่อนอย่เดาคุยกได้บ่าทักงเรทักเลนมาทไว้ได้เพนานทอติชินนุยต่ตชิขวตอตชินนุยตชิขตชิขุยชีตะปลีไว้ไดลุยตเดี๋ยวได้เลยตกลัเพื่านปูอืมติยาละบาป่ากันะกทูนี่ดื้อรอตลอดพพโอต้โพคลอโพป็นนบาผ่กาตู้ปนี่บาจอไปนี่ตู้หือบาจอเป็นี่กายยาป่าบีบูเจเสมีำมามีความมาที่ยาบ้าลำมาเกย์ยมมาเกย ที่กูบาลลวกลหลอเนาะเอออาคใจะตอนที่น่ันปาบาดเจวนเลดทางเรต้าวานเจวัตาอาศิมเลดงเดต้กูายบ้านอาศีเลยจีน่ะเถือแ่าไม่ดียะงกันทุดีว่นนี่เนาะหนึ่งหน้าวันเอว่าอาโข้ดหลอมาแลจ้เนาะเตรนไทยเออเจวันตาตงเรตทาเกลกันนี่มาทมาไว้ได้ตาเสกตะลุยโตโดนตเรตทาเลือปุนี้เนาะอู้ได้ดนเกมที่้าอู้ได้ทำเหมือตทย อากลุกลืมเรเจวด้ามาเวีด้าสดีต่อเดอกว่าามาคองซื้อนเอเนาะแล้วคองซื้อบุเด้อกูดอาชาเวด้าลูกชิ้าปาชาชอนาก้าอูดอตาลโกเวเลอ่ากุยุกโลเวด้าบอโลที่ดผาาจิจที่บเนาะเออเลือกทั้งเตเกล็ดคาบุญนะเก็บว่าจะปลีบเวจันนี้ก็โลเจวเนาะเอออาพูดแต่ตอนนี้เจวด้าเลือออเจวด้าเอาเว swing around ataraka kle ta khai ni ta sa thop ma chu wada le ni khik tokichi no ta ni ya le khichi ya khaw myo to play wada ta thop ba yen ni lyo no ma pi nya ataraka kle ni pa le a ta mư bao chi jai tu ni pa chot thwe a pi wa ra law a ko ta do no atat ni atam mu thop we thop so do law ta pli wa ta thop ba yen ni li จะชงว่าตาเรตักเลยวิเอ่อมีบาสคู่มีบาสาปคามีตเลววั้าบานเร็อนี่เนี่ยเปิเทหรอกบ้านนนาเชียร์ตายต่เปลี่ยวได้กันลูกเชิดตาสบายเย็นนี่เลยนะฮู้ตะการบ้าเต่ว่ตาเรตักเนีนะตาลูกเขาลูลุ่มหรอโย่เตวดาเป็นเทศกาลที่กำลังขยายตัวขึ้นเรื่อยๆแต่ว่สร้างความไม่พอใจกับชาวบ้านเป็นอย่างมากเออไม่ไม่ระหว่างสวรรณภูมิตาม่าแต่เปี้ยวบาปพว่าไม่ไม่เลย อาเวด้าเอาเอสวิงเอเดนอาตัเรตตัดลอามูนกันๆเนี้ยอาตัดดูดดูดูดูรออาเมมเบอร์นช่วงเวาตัดกับอาฟอกดูดูรออ่ออาการตัดกับทูอาการตัดกทูแกตักับทูเยี่ยงย่งเงจิงตมานี่อันนี้อาการลักลามมาเกิดทบกป่านเลนอาเวดี้โอ้แทบกับฮับไม่ชิบกับฮับเจลไม่ชืิบหัวตัเราป่ะฮับเวดตะปลีกับเวดตะปลัวตันเราเวดเนี้ยเราปลีเราปล้ตัวมาตันใค เลยอยากกันน่ะก็ดูเฮาคู่จุมีเตอร์นี่ก็กระเต๋เลยกว่าบ้าทีดูยะกูเลยชมบ่เนาะก็ซ้ายอยากกว่าเราได้อีเอบ้าสมุติมันตั้งเกลบาปางก็กับบ้ากระเต๋บิหัวคู่จุแล้วก็มีทํากระเต๋ว่าอยู่ตกลบหรือว่าปาตีนไปหนอบ้าบ้าต้องราบ้าอืมจะบ้าอยู่จานนี้เป็นเมื่อว่าเขาก็เกะว่าบุญสนุของมุราก็ซ้ายอยู่หลุหลอดดิบ่มีอุทิที่อะแห่นี่ตีเลยนี่โบโลคู่เราแห่นี่แต่ว่าอย่างงี้ยังอยากว่าผู้บาท่านคานี่ เมื่อบัดนี้ตางส้นอีกกวยไว้ได้ใจจาอีหลอเอ่อปัสวะพูดเรียกว่าเวปปราท่ออตาตูปะบัวเทวดาใจจาอีเปิ้นดูปัสวะใครๆเนี่ยอะมีฮู้อะมีฮู้นี่จะไปเล่าตะว่าบาเทวดาอะมีฮู้ลูกกว่าเลยบ้าจอดดอฮู้ละใจใจนี้เทวดาเอาไว้นี่ไม่ต้องมีฮู้เลยเปิ้นรู้บ้าบาปัสวะพูดกับเทวดาใจจานี้หลอบางคนอะเล่เทวดาหรือเปิ้นดูปัสวะเปิ้นนี่อุดอปาบาอุดอปาโพรา เรามีปลอเอมูเกลือกหอม่ปล่เลออุมอซีซีลอกยังไม่ปลาอมูเลยตะค่ตะคเวเวกละตะปาบ้าเทวประเทวบาติมาเห็นหรือปเกยันอีป็นควากินกูควากินแกบบ้ากับบ่มีกระตกเล็กเวนแล้วคุณพูบบาาิีพันยูอุมูเหไปรทศบติบ้านนก็้าบาเวปะกววกูชวงลามานัพันาดูหรวตะเคียนทเดือดูนี่ น้องาตามือว่าจะนี่นะตนาราชาพู้เอนมานบบว่าลังสซเกลือดนไว้ได้จรอีหนองเวิ้าปกติแล้วมันจะเป็นเรื่องที่พูดกันทั้งหมู่บ้านบางคนก็ปล่อยผู้ใหญ่อันนั้ก็เดี่ยตวต้า้ากรุดีเนี่ยเราเป็นเกว่าพทีผู้ทบเาเลยเออ่านน้องลูทาพ่ตามาหรอ่าน้องลูกมามันเรียมมาล่เวก่าบปนชานกินตานใครก็ไดาอาตานะเริ่มปลาเบอร์ละกชด้วยอะเออ้าขอดูมา นักวนีเดหลับเุบไหลบสาเอออากู้จตอนนี้ป้สัวพูล่าเทวดาอมจิรอมาปาบุเตวดายินลปาบาตาจิจามีอีอืมป้าตัวพูหอยชอป้พราเวิณดาจิจานี่นี่หนอเทวดาตันรอนเรืองอตเวที่พันเลีมมาเวลาเปลต่อเลนีป้าตัวพู้วกตอเดเตวดาหนอะจวงเดี่เมตตาเรามีบอากปาสุกราตเล่เมตตาเลียมมือบ้าเจียวบ้านอตากับวิโซวิเบมมือบ้า เดดนี่เติร์ทินบัดติลบะกูข่านอขิวะดานี่เตวะดานิจจานี่เออเดถ้าจะมีอุตานのこりถ้าบะมากจิโอขุจีอะเลาะวะล่ะน้อดนเลโกกลูโกโลจาดีเดถ้าวิ่งตั้งเอวเสียเพราะฉะนั้นล่ะถ้าเคยซีอันไหนชุบดาทาชิโทจิรีดนเลกะละคอสขวัญดีละภาษาอุดับเมบ้านตุบะสะนะปานเนนัยยาปอกขิโนบะยังนี่ ลือซุลตะยิละอัตตาคคณีปะนี่หน้าตะรอชอนึกว่าอะไรข้อสึกอีหว่าอัตตาปิโยท่อบ่าแล้ววาถีมาถีเวลากัวมากอถีมาถีกมอะโกนะกระทั่งวุรุบาทเตวดาบิกูเจตเตริยปานมัยมัตยันบาลบาเตเวอืมอะพุทธะดนิดอกกว่าตะลไคเราว่าสุโภภูที่บ้านนี่คืออุคิชวาเตเวหลอบาชะนะดนิพลามัตตะได้ตักเลอะกระจิเตวดาปะตักเลอะตักเลอะเวกระจิ นกอพหลอดเทวดานกเป็ดเป็ดดินพันเอซคือไม่ได้อาคูข่าธูปานอเต่าบูตูที่พันนักกินอีเทวดาอาคูวฆ่าธูากาชโกดอนเนื้ออยว่าแต่เนั้นที่เลาี่บาดเทเวอออาคูจะรัน่ปุินที่พันธอคือเลยออาเฮบัตอะไรตาเกล็ดไข่บานีเชื้อเปไดาหรืออึัลแลวตาชูตาชาตาโอ้นอะมีบาดไม่กป่าอู้ชูกลิว่าโกดีโกกาที่โลเทเวที่เหนียวเว็บมากันโดดไว่ได้จ้าจานี่กระโดดชีน่ะ อืมอาคูตตอนนี้เตวนได้ค่าสุงญ,ญาเนี่ยประกำมาดน,นี่คือเท่ารูหรอหอเตวนได้ประกำมาิน,นี่ตัวเด้อ่าปกติจะเหลือตาสวิงกิงอมุยนี่กัเมมมุ่มลเลยอากระเคกัจโชวตบ้าเออตบ้าโซบ้านี่หรอเตวีไม่บ้านโทรรตัวนะเริ่มผับเริ่มพาเรว่ไออเสียอเออนี่ดูเด้บ้าโซราอาอีจะดด้วยกัจโชดอะไรหรอเตว อืมมิตรๆดูแลมิตรๆแลติญญาบาเนาะไอ้หลอเทวดาเนี่ยรีตนี้ฉุติตปัตตะเนาะมีบาเนาะตาชูตาชาโอนบาเทวะเออท่านใครในกวยเราดินเจียววันอีแต่คือเกลบาเนาะอุ้ยบลัดนี่ล่ะเทวดากว่าเลเอาวัฒนาอู้ လက္ခဏာလောကေဒာအာဆွင်ကင်းအမှုနော်တာချွန်တလဲမာချွန်တလဲဝါတာမူဟိဘာကပါလက်ကွေးလောကကမိဂဏီနော်လဲတွန်းလာနေခိပေါ်ယေချီတေဝနာဘာရောဒေဖရီဘာနာဟဲ့နော်ဒေါ်လာခိပေါ်ယေချီဖဲနိနိဒာတေဝနာ อะลัมโมอปุณีนะ negative mapalok we concern กูดอทีที่ตะภาออดาตะวิตัสเซกูดอเวิร์คช็อปฟรีละพาเนาะกูดอตันในตักเลอกูอากาติตะภาเนเลเปียกว่าปิ่อตู่มาเทวินะปิ่อตู่มานี่หลอเออดอตั้งซอในกูวิรัตติเพณีหลอดเดอีช่วงนาวกว่าละเลตือเวนิดที่ติภาดึงติญาบาหลอดเนเลตือดันกว่าแพ้เลดะกันเมปะตะเมนคือตูเมนนี่จุบดาถึงหลอตัน ปุ๊ตตะบลึกแล้วมันก็บอกแล้วมันก็ไปรออยู่4ชั่วโมงหน้าตันกานี่กันนำบีรอมันเตรียมจากก็อัพว่าตันกาเดินปั๊มรอปะปะรอบาเจกแล้วแต่ใครเนาะที่ต้องกินเจนี่รอตะเวนหรือรอทูหรือหมูคู่อยู่อุลุมูคู่กัวลาเวตัยที่เมนตามตบ้าเอาเวลาตาสู้ตาขอหรือบาอยู่แต่ปากจิย่อบาพุดาตายเนาะแต่เราปิรอผู้ตูมารอโอเคเนาะปะพรั่งสมมุติว่าจะอยู่รอตับหรือ